ดูสังคมที่อยู่ ถ้าคุณจะซื้อบ้านมือสองหรือมือหนึ่งก็ตามนะคะ ขับรถไปบ้านหลังนั้นน่ะ ทุกวันเลยค่ะ แล้วพยายามไม่ซ้ำวันซ้ำเวลากันนะคะ อดทนหน่อยนะคะ แล้วไม่ใช่ขับผ่านอย่างเดียวนะตัวเองขับแล้วตัวเองก็ไปจอดดูสักนิดนึง สภาวะแวดล้อมของคนที่อยู่ตรงนั้นมันเป็นอย่างไร นะคะ ถ้าเออคนกินเหล้าเปิดเพลงดังอะไรทุกอย่างมันมีไหม ถ้ามันไม่มี ทีนี้แหละ แล้วเขาไปดูตัวบ้านแหละ บ้านเนี่ยทำเลที่ตั้งตัวเองชอบจริงๆใช่ไหม แล้วตัวบ้านเนี่ยตัวเองเดินเข้าไปจริงๆแล้วนะ ถ้าตัวเอง ตั้งใจเลยนะ เชื่อเราเชื่อเราหรือเปล่าตัวเองเดินเข้าไปเลยว่า คือพูดในใจเลยว่าถ้าใช่ให้รู้ว่าใช่ ไม่ใช่ก็ให้รู้ว่าไม่ใช่ เดินเข้าไปตัวเองจะรู้สึก ทีนี้ตัวเองก็ดูเลยว่าอายุบ้านเนี่ยแค่ไหนนะคะ แล้วก็อาจจะใช้วิศวกรที่มีความรู้ในการตรวจสอบเนี่ยเข้ามาช่วยเราตรวจสอบด้วยก็ได้นะคะคร่าวๆก็ประมาณแบบนี้ ถ้าเกิดเรื่องของเรื่องของวิศวกรหรือเรื่องของช่างอ่ะน่าพี่อยากจะให้ใช้คนที่มีความรู้มากกว่า เพราะว่าบ้านอายุกี่ปีมันมีปัจจัยหลายอย่าง สายไฟมีความเสื่อมสภาพแค่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ แล้วก็เรื่องของทำเลที่ตั้งอ่ะเป็นเรื่องสำคัญ ราคาประเมินนะคะ ราคาประเมินณพื้นที่นั้นเออปีหน้าเนี่ยพี่ทราบว่าราคาประเมินที่ดินน่ะน่าจะขึ้นทั่วประเทศไทยอีกประมาณเก้านะคะ พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ที่อันนั้นด้วยหรือเปล่า ราคาที่เราควรจะซื้อน่ะน่าจะเป็นราคาไหน มันรวมตรงนี้ไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะ